สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านมีสายเดี่ยวรุ่นใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าจะใส่แมทกระสูทหรือว่าจะใส่เที่ยวได้เช่นกันค่ะ รุ่นแรกนะคะ ร้านเรียกว่าลายนูนค่ะลูกค้า จะเป็นคอวีทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สายปรับได้ค่ะ มีเสริมฟองน้ำด้านในนะคะ กันโปได้ดีเลยค่ะลูกค้า จะมีด้วยกันสามสีนะคะ คือสีน้ำตาล สีดำ และสีขาวค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ เป็นสายเดี่ยวลูกไม้ทั้งตัวค่ะลูกค้า รุ่นนี้นะคะเสริมฟองน้ำแต่ว่าฟองน้ำไม่สามารถถอดได้นะคะ สายนะคะปรับระดับได้ค่ะ ด้านหลังค่ะเป็นสม็อกสามารถยืดได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะมีด้วยกันสามสีค่ะลูกค้าคือสีครีม
Got sick.
สีดำ และสีขาวค่ะ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นลายริ้วค่ะลูกค้า ด้านหน้านะคะจะเป็นคอวีค่ะ ด้านหลังจะเป็นทรงตรงแบบนี้ค่ะ สายปรับระดับได้นะคะ มีฟองน้ำเสริมให้ค่ะลูกค้า ฟองน้ำสามารถถอดออกได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบค่ะ มีด้วยกันสามสีนะคะ คือสีครีม สีดำ และสีขาวค่ะ